คันนี้ครับโปรพัดใช้ว่าวครับ
เดี๋ยวจบชุดนี้จะต้องโค้ชแท็กให้ก่อนครับในรอบแปดกันครับเดี๋ยวได้กันนะครับพี่วัดครับ
อัน track B ครับหนุ่ยแอนเบิร์ดครับ
มาครับเดี๋ยวเรามาดูครับคู่นี้ครับจะเป็นยังไงครับ track A เป็นชัยว่าวโปพัฒน์ครับพลังชายสี่ครับส่วนทางด้าน track B ครับจะเป็นทางด้านของหนุ่ยแอนเบิร์ตคลอง11ครับ
15161689ครับ track A จอดไปแล้วครับ
ชามครับ
หนุ่ยแอนเบิร์ดเข้าครับ
รับเงินไป100,000 บาทครับ
100,000 บาทครับช่างเบิร์ดครับ 10.245 ครับ
เรียบร้อยครับหนุ่ยแอนเบิร์ตครับ2 run ครับ
ช่างเบิร์ดรับเงินแสนครับงานพุธหรรษาครับ